ครับเพื่อนๆครับที่หั่นอยู่นี่ก็คือบ่าเขือแจ้นะครับหรือผักกลางภาคอีสานของบ่าเขือขื่นเนาะครับเนาะ เนี่ยบ่าเขือขื่นเดี๋ยวเขาจะมาส้าบ่าเขือครับส้าบ่าเขือแจ้ครับวันนี้เขาจะซาใส่ ปลาทูนึ่งนะครับนี่ปลาทูก็สองตัวพอดีปลาทูนึ่งนะครับครับมาติดตามกันต่อเลยครับเกลือนะครับ ใส่น้ำไป นี่นะครับซอยเสร็จแล้วแช่ไว้ประมาณสักห้านาทีนะครับครับนี่นะครับจะมีพริกพริกแดงพริกเหลืองนะครับ มักเผ็ดก็ตามชอบเลยนะครับแล้วก็มี กระเทียมนะครับหอมแดงเอามาลงมาคั่วเลยครับ ครับโอเคแล้วนะครับอันนี้กับ ได้แล้วนะฮะหอมแดงก็เริ่มจะนิ่มๆใสๆแล้วนะครับอันนี้ก็เริ่ม กระเทียมก็เริ่มไหม้แล้ว พริกก็เริ่มไหม้แล้ว ครับโอเคครับเรียบร้อยเดี๋ยวไปแกะเปลือกออกครับ ครับอันนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ อันนี้ก็หา หาสับนะครับประมาณขนาดนี้นะครับเอามาต้มนะครับนี่ กะปินะครับประมาณสัก ขนาดนี้เกิงจ้อนนะครับใส่ไปเอาต้มตัวหานี่เลยครับ ครับนี่ก็ต้มสุกแล้วนะครับ โอ้น้ำฮากับ น้ำกะปินี่โอ้โหต้มด้วยกันนี่หอมขนาดเลยครับหอมมากๆ โอเคแล้วครับ ปิดเตานะครับเดี๋ยวพักไว้ให้เย็นนะฮะ โอเค ใส่น้ำมันไปนะครับ น้ำมันร้อนแล้วครับ ปลาทูลงไปทอดเลยนะครับ ครับกลับครับ โอเคแล้วครับปลาทูสุกเหลืองนะครับเอาออกเลยครับ ครับมะเขือติดแจ้น้ำเกลือไว้นะครับคั้นคั้นนะครับ คั้น เอาเม็ดมันออกนะครับ บ่ต้องการเม็ด <laughs> ผมเอาเม็ดนะครับ อันนี้ไข่แพ้นี่ก็ต้องใส่ถุงมือนะครับอันนี้พอดีผมแบบแพ้นะครับถ้าคนแพ้มันจะคันนะครับ คั้นคั้น เอาความเฟื่อนมันออก หรือภาษาเหนือ หืนนะครับความหืน โอเคครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ปลาทูนี่ก็แกะเอาแต่เนื้อนะครับ โอเคครับแกะไว้ตะกี้นะครับใส่ไป ปลาทูที่แกะไว้นะครับ โอเคครับเข้ากันแล้วครับ ครับนี่นะครับติดตามตะกี้นะครับน้ำพริกสายปลาย ครับต้องเพื่อที่จะให้เข้ากันต้องถุงมือเลยนะครับนี่ขยำขยำมาเข้ากันครับ นี่นะครับ น้ำฮาที่เราต้มไว้นะครับ ใส่ไปครับ อืมหอมขนาดเลยครับ ครับปรุงรสด้วยผงนัวนะครับตามชอบเลยครับ ครับอันนี้ใจทับผีได้แล้วครับนี่ ชิมพอก่อนนะครับถ้ามันเค็มจากน้ำฮะกับต้องเติมเกลือหรือน้ำเปล่าแล้วนะครับ โอ้หอมขนาดเลยครับพี่น้องเฮ้ย นี่นะครับ ชิม อืมโอเคแล้วครับ ไม่ต้องเติมเกลือแล้วครับ นี่นะครับต้นหอมผักชีใส่ไป เหลือไว้โรยหน้าหน่อยนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แคบหมูนะครับ กินกับแคบหมู เดี๋ยวนะครับจะกินถึงพอโอ้โหหอมขนาดเลยครับพี่น้องเฮ้ย นี่นะครับส้าบ่าเขือแจ้โอ้โห ข้าวนึ่งฮ้อนๆนี่เหมาะขนาดครับ นี่นะครับ เหมาะ นี่นะครับข้าวนึ่ง ข้าวนึ่งฮ้อนๆ โอ้โห เหมาะครับพี่น้องเหย นี่ ครับ ล้ำครับล้ำ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหูกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันตัวนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ